เบื่อเก็บ วิว เงียบดีจังนะฮะถ่ายเป็นเมืองร้างได้นะฮะเพราะ สองคนสุดท้ายนะครับ สองคนสุดท้าย นะครับลูกค้า เฉียบครับ มีเวลาเดิน 20 นาทีนะครับ เขาจะปิดห้างแล้ว โอ้ ก็ ว่างจริงนะฮะเดี๋ยวให้ดูว่า หมดแล้วฮะคน จ๊ะเอ๋ ไม่มีครับผม ไม่มีเหมือนเดิมครับ มีพนักงานครับ ผ่านไป2 คน เนื่องเลยนะฮะ นะ ไม่มีครับ ไม่มีคน ไม่มีจริงครับมีแต่พนักงานครับมาซื้ออาหาร ลักกี้นะครับอาหารสุนัขนะครับ แล้วก็ หาของกินรอบดึกนิดนึงนะฮะ เงียบมากวันนี้คนเพ่นหมดแล้ว
เมื่อซื้อสินค้าครบ 50 บาทขึ้นไป
อันนี้เผื่อไว้
วันนี้เจ้าของห้าง มาเยี่ยมชมห้างนะฮะ ห้างตัวเองนะครับ